ผมเหลืองหลายหลาย
สอง เสียน
ขมหลาย
ขายไหมวะนี่
แม่นว่ะ โอ้ยเป็นโตเนาะ
บ่ได้เอามากก็ยังวะ
คุยกับบริษัท
เพิ่นเฮาบ่ออกเนี่ย
เนี่ย
สมัยตะกี้เอารู้อยู่แล้วผัดว่ามัน
ยังกินสุกได้อยู่บ่ กินสุกได้อยู่
พูดได้นะ ปาก
แอดได้เลย ไปหาพันมาเลย แอดได้เลย
แม่ต้นมุ่นนี่นะ
ลิ้นเนี่ยบ่เนี่ย
สุรินทร์นี่นะ
ถ้าตายดิ
บ่ได้นอนรับหัวตะกะเสียน ตะกะเสียนเราอยู่น้ำเมียเราอยู่เนาะ คนกี่ที่เรากี่ที่รอบมึงต้องหูจักใจเราเนาะ
บ่ได้
กินแล้วแล้ว
มันก็ยังกิ้งมาต่อตัวก็ยังเป็นยังถอยอยู่เด้
มันก็ส่วนกันร้านอาหารเนาะบัดนี้ยังเงือดไหลเนี่ยนั่งคือเรื่องอยู่เนาะ ก็พอไปวันหวยพอดีจะตายพอดีแล้วสนอง
ย้ำเกิดเว้าเก่งคือดอกย้ำจริงๆแล้วก็บ่แน่ได้บ้านดงห้วยเปีย
ลาบเป็ดเนาะมันก็ซื้อเป็ดมาสองตัว ทุกห้องเนี่ยก้อนมันขึ้นสองทุ่มแล้วทุกห้อง เฮ็ดไปให้มาในงานนะเพิ่นอีกเสือได้หรอวะ ในงานอีกสองสามหมื่นพอดีล่ะ
เนี่ย เป็นสั้นแล้วล่ะ
ฮะ
ตับเพลงเงี้ยละ
เออ
เป็นร้านแม่เฒ่าผมปากไก่แก้วคันละ นามสกุลเดียวนี่ก็แม่เฒ่าผมนะนามสกุลคันละสิบเดียว
มา
กำลังเฮ็ดเจียว
อีกแล้วงานโอ้ยพอกันอีกแล้ว
ตกมือรุ่นพุ่นละ
โอ้ได้กันได้กัน
ฝนก็บ่ว่ามือนี่พายุ
โอ้จำ
ครับ
นั่นเนาะ
จุติ
จุจุจุ
เอาเลือดใต้ปากน้ำเนื้อจังหน่อยจังสิแหม จังคือ
ป้าเป็นยาประจำเดือนแล้วมันใส่ดิ
วันนี้มากินข้าวเที่ยงอยู่บ้านโคกหลวง พี่น้อง ซอยจุเห็ดตับ
ไปฆ่าโค้งปะ
คักแท้เนาะติโอ้ยอยู่นี่ก็
ปะ
โอ้ย เนี่ยก็ขึ้นรถนึงของ พออย่างน้อยเนี่ยไปเลี้ยงได้
นี่ดอก
เขาก็ไปเรือก็เนี่ยก็ไป เขาลวกเลย จำจี้เข้าไป เคยกินไม่กินเครื่องโลได้เข้า
ขมบ่
หมดค่าตะกี้ติ
ตับหวาน ตับหวาน ขมบ่ ขมอยู่ บ่
แต่สมัยกับพ่อค่ายเนาะช่วงพ่อค่ายเป็นกำนันนะอยู่น้ำกันนะเอ้ย ตัวเดือนเนาะ ตั้งแต่สิ้นเดือน ซื้อเป็นตัวเราแบ่งกันเนาะแบ่งกันกินเรียบร้อยต้องเรียกกัน
เข้าใจมันบ่นี่ อันนี้เสียนบ่อยู่ใช้เสียมัน
ผมได้ที่ได้กินที่ไปเจอได้กิน
ยื่นคำขาด ใส่กันมาบ่นี่แม่เงือดไหล ผู้นึง
โอ้ตอนนี้มันหมดตัวเนาะ
เป็นไปนั่นอยู่
ให้งานการเนาะ
เดี๋ยวสิ ล้วนดอกเอ้ว่าสิดังไฟเอ้ยมีเตาแก๊สอยู่ดอกเดี๋ยวสิล้วนอยู่
ในต้น